ครับ อันนี้เราก็คือใช้ไข่แดงนะครับ ในการทานะครับ เพื่อที่จะให้มันไม่ติดนะครับ เตรียมใบตองนะครับ ตัดใบตองไว้ประมาณนี้ครับ แล้วก็จะเอาไข่แดงครับ นี่ดูแม่ทำนะครับ จะเอาไข่แดงครับ ทาที่มือก่อนนะครับ ทาเสร็จปั๊บ แม่ก็จะเอามาปั้นปั้นปั้นเป็นก้อนนะครับ นะครับกำลังปั้นนะ ปั้นเสร็จปั๊บเป็นก้อนใส่ปุ๊บ ใส่ใบตองครับ ใส่ตรงมุมแล้วก็เราก็ปิดแล้วก็บีบนะครับ บี้นะครับ นี่ครับ บี้ตามใจชอบเลยครับ
我外间那还能多少个？
ครับ อันนี้ก็คือ ได้แล้วนะครับหนึ่งอันนะครับ สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้จะพามาตำข้าวปุกแบบดั้งเดิมของคนม้งนะครับ ใช้กระเดื่อหรือว่าโครงนะครับใหญ่ตำนะ อันนี้ ดูแม่ตำมันก่อนนะครับเดี๋ยวจะทำค้อนไม้อย่างนี้ในการไปทุบนะครับ
我该多多。
ไปทุบหรือไปตำให้มันละเอียดนะครับวันนี้เราจะใช้ ข้าวเหนียวดำนะครับ หรือว่าข้าวก่ำนะครับ ในการตำเนี่ยแล้วก็ตำไปเรื่อยๆครับตำให้มันแหลกครับ มาดูวิธีตำครับ อันนี้คือ ต้องเอากระสอบมารองเพราะ จะไม่ให้เข้าไปติดกับไอ้โครกข้างในนี่ครับ แต่ว่าติดที่ค้อนไม่เป็นไรครับเดี๋ยวค่อยเอาออก ตอนนี้ก็ตำไปเรื่อยๆให้มันแตก ข้อสังเกตก็คือเราต้องตำ ร้อนๆนะครับ ถ้ามันเย็นเมื่อไหร่มันก็จะตำลำบากนะครับ
对哈。
ตำอันนี้ต้องใช้แรงนิดนึงนะครับ ต้องใช้แรงของชายนะครับในการตำครับ อันนี้คือตอนนี้มันเริ่ม ละเอียดแล้วนะครับเราต้องตำให้มันละเอียดก่อนนะครับ ถ้ามันไม่ละเอียด เวลาเรากินนะครับมันก็จะเป็นแบบ ไม่ชอบครับไม่รู้ว่าจะพูดยังไง เวลาเราตำแล้วมันละเอียดนะครับ มันก็จะดูดแบบเป็นตัวค้อนนะครับ เราก็ ต้องใช้แรงในการยกหน่อยครับอาจจะเหนื่อย แต่มันก็ละเอียดครับแต่เราก็ได้กิน เอาครับตอนนี้มันเริ่มได้แล้วครับ มันก็เริ่มละเอียดแล้วครับ มันก็ยิ่ง ดูดเริ่มเหนียวขึ้นนะครับ ข้นขึ้นเรื่อยๆอันนี้เราก็ต้องใช้แรงมากกว่าเดิม2 เท่านะตามไปเรื่อยๆครับ เราจะใช้แรงนิดนึงครับ ตอนนี้ก็ต้องออกแรงเยอะเลยครับ
那来干啥？哟，这个，反正就是他们。
ครับ อันนี้เราก็คือใช้ไข่แดงนะครับ ในการทานะครับ เพื่อที่จะให้มันไม่ติดนะครับ ตอนนี้เราก็ได้เตรียมที่ไว้แล้วนะครับ ก็คือเตรียมใบตองนะครับตัดใบตองไว้ประมาณนี้ครับ แล้วก็จะเอาไข่แดงครับ นี่ดูแม่ทำนะครับ จะเอาไข่แดงครับ ทาที่มือก่อนนะครับ ทาเสร็จปั๊บ แม่ก็จะเอามาปั้นเป็นก้อนนะครับ นะครับกำลังปั้นนะ ปั้นเสร็จปั๊บเป็นก้อนใส่ปุ๊บ ใส่ใบตองครับ ใส่ตรงมุมแล้วก็เราก็ปิดแล้วก็บีบนะครับ บี้นะครับ นี่ครับ บี้ตามใจชอบเลยครับ
我我见那还那多少个？
ครับ อันนี้ก็คือ ได้แล้วนะครับหนึ่งอันนะครับหนึ่งชิ้นนะครับแล้วก็
啦。
จะใส่ใบตองไว้อันนี้ครับแล้วก็เรียงไว้ครับเดี๋ยวผมจะช่วยแม่ทำก่อนครับ ก็คือใส่ไปเรื่อยๆครับ ใช้ไข่แดงทำนะทาที่มือนะครับ เพื่อที่จะไม่ให้
这个方面到了。
ข้าวเหนียวมันติดมือนะครับ แล้วก็ ปั้นนะครับ ปั้นใหญ่ๆครับ ไม่ต้องใหญ่มากนะครับ ถ้าใหญ่มากมันก็จะล้นนะครับ นะครับใส่ไว้ครับใส่ตรงมุมนะครับปั๊บแล้วก็ใส่ ดันปุ๊บนี่ครับ
哦，这我热。
นี่ครับก็ได้อยู่แล้วจะทำขั้นตอนเดิมซ้ำๆนะครับเพื่อ ให้มัน เสร็จเลยนะครับจนมันหมดเนี่ยแล้วก็ทำไปเรื่อยๆครับ
哦，冷不冷？
ข้าวเหนียวดำครับถ้าสนใจก็สั่งซื้อได้ครับปีหน้าถึงจะมีขายครับปีนี้ไม่มีแล้วครับหมดแล้วครับ ไม่ติดมือแม่เลยวะทำไมติดมือกูเยอะ
哦，嗯。他那个路，路没那大阵。
แม่เดี๋ยวผมปั้นไปก้อนไปก้อนอย่างนี้ให้แล้วก็แม่ก็ใส่เลยอ่ะ
哦，呀，然后讲，
ใหญ่เหรอ
น้อย น้อย คนใหญ่ๆ nó chỉ có vò bỏ khẩu nó chỉ tàn tết thầu nó chỉ tàn
แค่นี้เนาะ
bỏ是老大。
ปั้นครับ ขนาด ไม่เท่ากันไม่เป็นไรครับเราปั้นไปเรื่อยๆครับ มีเล็กบ้างใหญ่บ้างไม่เป็นไรครับ ถ้าเพื่อนคนไหนอยากกินนะครับ ให้มา ช่วงนี้เลยนะครับ แต่ถ้าหลังวันที่เท่าไหร่นะ23นี้ไม่มีแล้วครับหมดครับ นี่ก็ปั้นครับจะหมดแล้วครับ ใส่ครับ ร้อนนะครับไม่ใช่ไม่ร้อนครับ ร้อนมาก แต่ก็ต้องทำครับ
刚刚就做个搂什么？我让他去搂，那叫那大到多。
ครับและแล้วเราก็ปั้นมันถึงก้อนสุดท้ายนะครับ นี่นะครับ ก็ จะถึงไปช่วยแม่ใส่ใบตองเลย ก็เอามา
ไม่พอไหม
ก็ใส่ตองไว้นี้ครับ ปั๊บ
我打出来
แล้วก็พับ ให้มันอยู่ตรงกลางครับ
要
เนี่ยครับใส่ใบตองครับใส่ตรงมุมครับ ใส่ตรงมุมแบบนี้ครับแล้วเราก็เอาอีกฝั่งหนึ่งมาพับแล้วก็
我
บีกดให้มันแบนหน่อยครับเพื่อที่ เวลาเราไปกินจะได้ไม่ต้องแข็งครับหรือว่าเวลาเราไปย่างจะได้แบบนุ่มเร็วๆนะครับใส่ครับ นี่ครับ แค่นี้ครับก็ สามารถเก็บไว้ กินได้เป็นอาทิตย์นะครับ นะครับ อันนี้ลูกสุดท้ายแล้วครับที่ผมจะใส่ครับปั๊บ เสร็จแล้วครับ และแล้ว นี่ครับชิ้นสุดท้ายกำลังเสร็จครับแม่วางปั๊บเสร็จเรียบร้อยนี่ครับ แม่กำลังจัดอยู่ครับ ปั๊บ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 นี่
ได้หน้าเลย
ได้เยอะ นี่ครับ
哇，莫路啊，路带些些哎，好多个地。
และแล้วนี่เราก็ทำเสร็จแล้วนะครับ ข้าวปลูกของเรานะครับจะทำช่วงเทศกาลนะครับ อันนี้ก็คือจะเอาไปทำเป็นขนมขบเคี้ยวหรือว่าไปจิ้มนมกินตอนเช้าๆนะครับเช้าๆอากาศเย็นๆแบบนี้ครับ เราจี่ข้าวปลูกอย่างนี้กินนะครับจิ้มน้ำตาลนะครับอร่อยครับ แล้วไข่แดงที่เหลือเนี่ยเราก็ไม่ทิ้งครับเราก็จะกินให้หมดเลยนะครับเสียดายครับ ติดคอ สำหรับวันนี้นะครับผมก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับเพื่อนคนไหนสนใจ จะดูคลิปต่อไปของผมนะครับก็ติดตามชมนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ